สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนที่มารับชมคลิปนะครับ คลิปนี้จะมาพาไปใช้โปรแกรม Emu Android กันอีกโปรแกรมหนึ่งนะครับที่มาใหม่นะครับ เป็นโปรแกรมที่ ทาง เอ็ม เอส ไอ กับ BlueStacks เขาร่วมกันนะครับ เป็นโปรแกรมที่ร่วมกันทำนะครับ ก็ หลักๆเลยเป็นโปรแกรมที่เล่นเกมในมือถือนะครับ บน PC เหมือน Emu ต่างๆ เหมือน Nox เหมือน BlueStacks ธรรมดานะครับ เหมือน อ่ามูมูมีมูอะไรพวกนั้นนะครับ เหมือนกันหมดเลยนะครับ แต่ว่าจุดเด่นของโปรแกรมนี้คือใช้งานได้แบบค่อนข้างจะลื่นๆนะครับสำหรับเครื่องที่สเปคคอมต่ำๆนะครับ ก็ใช้งานได้แบบไม่ไม่กระตุกมากนะครับ จากที่ผมลองเนี่ยคือลื่นมากลื่นกว่า Nox อีกนะครับ แล้วก็ รู้สึกว่าจะลื่นกว่า BlueStacks ด้วยนะครับ ก็ผมไม่ได้ใช้ BlueStacks นานแล้วนะครับ ก็ไปลองเทียบกันดูเองแล้วกันนะครับ ตอนนี้ผมใช้อยู่เป็นเวอร์ชัน สี่จุดสองศูนย์ศูนย์จุดศูนย์หก อ่า สามศูนย์หก เนี่ยครับ ก็เป็นเวอร์ชันที่ผมโหลดมาวันนี้เลยนะครับ วันนี้วันที่เก้านะครับ ก็โหลดมาแล้วก็ลองเล่นเลยนะครับ จากที่ลองเล่นดูนะครับ เทียบกับตอนที่ผมใช้โปรแกรม Nox นะครับ รู้สึกว่าลื่นกว่าลื่นกว่าเยอะเลยในการเปิดโปรแกรมปิดโปรแกรมนะครับต่างๆนะครับ โอเค ตอนนี้ผมเปิดอยู่สองหน้าจอนะครับ ก็อย่างที่บอกนะครับ ใช้งานเหมือนกับ BlueStacks เลยนะครับ ใช้งานกับเหมือน BlueStacks ใครที่ใช้เป็นอยู่แล้วก็ไม่น่าจะยากนะครับ เอ่อ แล้วก็เว็บดาวน์โหลดนะครับ เดี๋ยวผมแปะไว้ในคำอธิบายใต้คลิปแล้วกันนะครับ ก็เว็บนี้เลยนะครับของ Official ทางเว็บ เอ็ม เอส ไอ เลยนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันในเกมดีกว่าว่ามันลื่นอะไรขนาดไหนนะครับ ตอนนี้ก็อยู่ในเกม One Punch Man นะครับ ด้านซ้ายมือนะครับ ก็เนี่ยครับวิ่งกันแบบ ปกติเลย เดี๋ยว ไปตีมอนสักรอบแล้วกันนะ อ่ะ ขอไปโหมด โหมดไอ้นี่แล้วกัน ท้าดวลกับ คอฝึกฝน โอเค แล้วก็สู้กับตัวนี้ ก็ยังไม่ผ่าน <laughs> ตรงด่านนี้ ไปลองกันก่อน รอบหนึ่ง ด้านซ้ายมือนะครับ ส่วนด้านขวามือนี้เป็นเกม Blade and Soul นะครับ Revolution นะครับ อ่า เดี๋ยว เล่นทีละข้าง อ่ะ เล่นสองข้างพร้อมกันไปเลยก็ได้ อ่ะ เนี่ยครับ ดูนะครับ ด้านขวาก็เล่นอยู่ ด้านซ้ายก็เล่นอยู่นะครับ ก็ลื่นๆนะครับ อืม อาจจะมี นิดนึงนะ กระตุก ก็ธรรมดานะครับ มันเป็น อีมูนะฮะ สำหรับเล่นเกม มันก็ต้องมีกระตุกบ้างอะไรบ้างนิดหน่อยนะครับ นะครับ นอกจากจะเครื่องจัดเต็มจริงๆนะ ท็อปเลย เครื่องสเปคแบบท็อปๆนะ เปิดสี่จอก็ยังไม่แหลกอะไรประมาณนั้นนะครับ อ่า อันนี้มันเป็นเครื่องแบบธรรมดานะของผม สเปคคอมก็ไม่ได้แรงอะไรมาก โอเค ผมวิ่งเล่นอยู่ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ด้านซ้ายมือก็ลื่นๆนะครับ ด้านขวามือก็เล่นได้ปกติ โอเคนะครับ เดี๋ยวผมจะเปิดอีกจอหนึ่งแล้วกันนะฮะ วิธีการเปิดอีกจอหนึ่งก็เลือกไปที่ Multi เนี่ย Multi Instance นะครับ โอเค ตอนนี้ผมสร้างไว้สองอัน เปิดอีกอันหนึ่งก็ อ่า โคลนเลยได้ไหม New Instance Clone Instance กับ อ่า ผมโคลนตัวที่หนึ่งแล้วกันนะครับ โคลนไม่ได้ต้องปิดก่อน ถ้างั้นก็ new ไปเลยแล้วกันนะครับ อ่า ไม่ใช่ new แล้วก็เลือก new นะครับ แล้วก็กด create อ่า จากตรงเมื่อกี้นะฮะ ตรงตั้งค่าเมื่อกี้เขาจะมีให้ใส่ด้วยนะครับ ว่าขนาดหน้าจอเท่าไหร่นะครับ แล้วก็ใช้ อ่า อะไรบ้างนะครับ ตรงนี้ผมเลือกเป็นแบบ default เลยนะ ที่เขาตั้งไว้ให้เป็น performance แล้วก็ OpenGL นะครับ แล้วก็ จี พี ยู setting ก็ตามนี้ครับ เขาตั้งไว้ให้หมดเลยนะครับ ผมไม่ได้เปลี่ยนอะไรเลยนะครับ แล้วก็ตรง performance เลือก cpu เป็น สี่ core นะครับ แล้วก็ ram สี่ จิก นะครับ frame rate ปรับอยู่ที่ หกสิบ ตรงนี้ไม่ได้ปรับอะไรก็คือเขาปรับให้เลยนะครับ แบบนี้ ไปครับ แล้วก็ start เนี่ยมาแล้วนะครับ ผมเกิดกด start แป๊บเดียวนะ ขึ้นมาแล้ว ไม่ได้รอโหลดรอหน่วงอะไรนานขนาดนั้นนะครับ เดี๋ยวผมจะลองโหลดเกมให้ดูสักเกมหนึ่งนะ เอา ไม่รู้ว่ามีเกมอะไรน่าเล่นบ้างอะ เกมมือถือไม่ค่อยได้เล่นนะ ก็เล่นอยู่เกมเดียวนะ One Punch Man นะครับ แล้วก็อีกเกมหนึ่งที่จะเล่นประจำก็จะเป็น PUBG นะครับ แต่ช่วงนี้ก็ไม่ค่อยได้เล่นแล้วนะครับ โอเค เดี๋ยวรอโหลดเข้าแอปแป๊บหนึ่งนะ อันนี้เปิดจอที่สามแล้วนะครับ ก็ยังลื่นๆอยู่เลยนะครับ ยังไม่มีหน่วงเลยนะ เนี่ย ยังเล่นได้ปกตินะครับ โอเค เดี๋ยวเราเอาด้านซ้ายมือนี้ให้มันเล่นไปอีกสักรอบหนึ่งแล้วกันนะ โอเค ระหว่างที่รอ เนี่ยฮะ ผมก็ยังเล่นอยู่นะครับ ปึ๊บ ปึ๊บ อ่ะ ให้มันทำ quest ไปไป อัตโนมัติ โอเค มาแล้วนะครับ จอที่สาม
Can't seriously
เดี๋ยวเราไปโหลด
in still?
อ้าว ต้องล็อกอินอะต้องล็อกอิน Gmail นะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ เดี๋ยวรอก่อน ตรงนี้เดี๋ยวผมขอล็อกอินก่อนนะ โอเค ตัดกลับมาครับ ตอนนี้ล็อกอินเสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็ที่การโหลดก็เหมือนกันนะ เหมือนกับเกมอื่นๆนะครับ เอาเกม เกมอะไรดี ไม่รู้จักเกมอะไรเลยครับ ก็ Genshin Impact มีไหม Genshin ซี เอช อ่า ลอง search สิ ไม่มีอะ เหมือนแอปนี้จะ เหมือนโปรแกรมนี้จะยังไม่รองรับเกม Genshin นะครับ ไม่มีไม่มีอะเอาเกมอะไรดี PUBG ป่ะ PUBG PUBG Mobile ก็เดี๋ยวไปดูกันนะครับ ไม่รู้กี่จิก อ่ะ ดาวน์โหลดไปก่อน จออื่นก็กดเล่นไปนะครับ จอนี้ก็กดโหลดเกมไปครับ เนี่ยฮะ สามจอครับ ยังเล่นได้นะครับ สามจอครับ สเปคคอมไม่ได้แรงแล้วนะครับตอนนี้ ผมว่าน่าจะนานแน่เลย PUBG ครับ เดี๋ยวลองดูกันครับ หนึ่งจุดแปด จิก โอ้โห นานจัด อืม มันนานนะครับ เอาเป็นว่ามันเล่นได้แหละนะครับ สองจอนะพื้นๆเลยน่าจะเล่นได้แบบไม่หน่วงไม่แหลกนะครับ ลื่นๆนะครับ ส่วนจอที่สาม จอที่สี่ ก็ดูสเปคคอมตัวเองด้วยว่าแรมยังเหลือไหม CPU ยังเหลือใช้ไหมอ่ะเดี๋ยวผมเปิด Task Manager ให้ดูนะครับ Task Manager Task Manager ตอนนี้ก็ใช้ไป CPU อยู่ เจ็ดสิบ ประมาณนะครับ แล้วก็แรมอยู่ประมาณ เจ็ดสิบ นะครับ ประมาณนะครับ ก็เนี่ยครับ เปิด สาม จอนะครับ ยังไม่เต็มร้อยนะครับ ยังเล่นได้อยู่ ก็เหลือพื้นที่ไว้หน่อยนึงแล้วกันนะครับ ผมจะไม่ขอเปิดเต็มนะครับ ถ้าเปิดอีกจอหนึ่งน่าจะเต็ม น่าจะเต็มร้อยนะครับ CPU นะครับ ก็ประมาณนี้แหละนะครับ โอเคนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็มาแนะนำโปรแกรมใหม่นะครับ เป็นโปรแกรม Emu Android นะครับ MSI App Player ใครอยากลองใช้ก็ไปลองโหลดดูได้นะครับ โอเคนะครับ คลิปนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมมาเจอกันใหม่ ไปแล้ว บ๊ายบาย สวัสดีครับ